ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ ผม ทำงานรับใช้ท่านผ่านทางสื่อมา ตั้งแต่สมัยเรียนเป็นนิสิตปริญญาโท จนจบมาเป็นอาจารย์ รับราชการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการมาแล้ว นับถึงวันนี้ก็10 กว่าปีแล้ว นะครับเพราะเกษียณ60ผมขอเกษียณล่วงหน้า2ปี นะครับวันนี้72ย่าง73กันแล้ว นะครับก็แปลว่ารับใช้กันมานานแต่ที่ต้องบอกว่าเป็นใครเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสียงเปลี่ยนไปเสียงแหบเสียงแห้งนะครับ แต่ว่าบางเรื่อง ผมก็พูดจนเสียงแหบเสียงแห้งแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครได้ยิน เพราะฉะนั้นวันนี้จะคุยกันในหัวเรื่องว่าข้อคิดทิดบ้วน คิดเรื่องอะไรครับ พรุ่งนี้ จะเป็นวันเด็กแห่งชาติ แน่นอนที่สุดพอวันเด็กแห่งชาติ เราก็จะได้เห็นคำขวัญ ของ นายกรัฐมนตรี นะฮะกี่คนกี่คนก็มีคำขวัญว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอะไรก็สุดแท้แต่ว่าท่านจะมอบคำขวัญนนั้นตามวาระโอกาส ในปีนั้นๆว่าจะต้องมีอะไรมาบอกกล่าวกับเด็กของเรา วันเด็กแห่งชาติ ความรู้สึกของคนเป็น พ่อแม่ ก็คือว่า วันนี้ จะต้องพาลูกไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวที่เขาจัดงานเพื่ออะไร เพื่ออย่างน้อยเด็กลูกๆจะได้สนุกสนานหรือมิเช่นนั้นก็อาจจะได้รับของรางวัล ในความรู้สึกของเด็ก ก็เลยกลายเป็นว่า วันเด็ก เด็กก็รู้สึกว่า จะเป็นวันที่เขา จะต้องได้ ของขวัญ นะฮะ จะเป็นวันที่เขาจะต้องได้ ของขวัญวันเด็ก นะครับ ได้ของขวัญวันเด็ก แล้วก็จะเป็นวันที่เขารู้สึกว่าเขาจะได้เที่ยวเขาจะได้สนุกสนานเอาละอันนั้นเราก็ไม่ว่ากัน มันก็เป็นไปตามสภาพการอย่างนั้น แต่ผมเนี่ยเป็นคนคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่น คือพอวันเด็ก เราจะต้อง เป็นผู้ปกครองพ่อแม่ หรือใครก็แล้วแต่ เราน่าจะมีของดีๆฝากไว้เป็นข้อคิด ให้กับลูกหลานหรือว่าเด็กของเรา อย่างถ้าในวงการเกษตร ในอดีต เราใช้คำว่า เรามียุวเกษตรกร ชื่อมันก็บอกแล้วยุวะ ก็แปลว่าเยาว์วัยอายุยังน้อย ยุวะเกษตรกร ก็เป็นคำไทยๆแต่เดี๋ยวนี้จะให้โก้ ต้องเป็นภาษาฝรั่ง เขาก็พยายามจะเรียกว่า ไม่ได้เรียกยุวเกษตรกร ก็จะเรียกว่า Young Smart Farmer เกษตรกรก็เป็น Smart Farmer Young Smart Farmer ก็หมายว่า เกษตรกรเยารุ่นเยาว์วัยที่มีความ smart ผมพูดไปหลายครั้งแล้ว ว่า smart farmer ในความหมายของผมผมคิดว่ายังไง คราวนี้ยุวเกษตรกร เราก็มีการชุมนุมยุวเกษตรกร จัดงาน นะฮะ แล้วก็มารวมกลุ่มรวมตัวกัน แล้วเขายุวเกษตรกรก็จะใส่หมวกเขียว สมัยที่บ้วนบางกมาเป็นนิสิตปีหนึ่ง ก็ใส่หมวกเขียว หน้าหมวกก็เขียนชื่ออดิศักดิ์บ้วนนะคนก็เลยเรียกผมว่าบ้วนบ้วน นะเป็นตัวย่อของบ้วนกียาพันธ์ ซึ่งแปลว่าพันธุ์ของนายบ้วนเกีย นะครับ แต่ว่าถ้าหน้าหมวกของยุวเกษตรกร เขาจะมีอักษร4ตัว คือ4ก กอไก่4ตัว เกต กมล กร กาย คงไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ มีอักษร4ตัวมาโก้โก้เฉยๆนะเป็นใบไม้4แฉก เกตกมลกรกายเรากำลังจะบอกอะไรเด็กเราครับ เกตตัวแรก ถ้าแปลแบบบ้านๆก็บอกเกตก็แปลว่าหัวไง หัวที่นี้เราหมายถึงหัวสมองครับ หมายความว่า เราจะต้องให้ยุวเกษตรกรของเรานั้น เป็นผู้ที่มีมันสมองปราดเปรื่อง เฟื่องฟูด้วยความรู้ทางด้านการเกษตร ก็คือการให้ความรู้มอบความรู้หรือคนเป็นยุวเกษตรกรก็คือบุคคลผู้ซึ่งมีความรู้ทางด้านเกษตรดีตั้งแต่ยังเยาว์วัย นั่นคือเกต กมล กมลก็เป็นคำไทยที่แปลว่าใจ นะฮะ หมายความว่าไงก็หมายความว่าเมื่อเขาเป็นผู้มีความรู้แล้ว เขาจะต้องเป็นผู้มีใจรัก ทางด้านการเกษตร รักงาน รักโลก รักแผ่นดินรัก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  นะคือความหมายของคำว่ากมลแต่ถ้าเราไปฟังเขาบรรยายเขาก็จะพูดถึงรักงานรักอาชีพด้านการเกษตรแต่ผมต้องการขยายความว่ายุวเกษตรกรในยุคปัจจุบันนั้น ต้องรักโลก ต้องเตรียมการช่วยกันแก้ปัญหาโลกของเรา นะครับด้วยการรักโลก รักแผ่นดิน นะรักพ่อรักแม่รักครูอาจารย์รักสรรพสิ่งสรรพสัตว์รักสิ่งแวดล้อมรักทั้งหลายทั้งปวง เกตกมล กร กรนี่ก็แปลว่าแขน หรือว่าจะเรียกว่ามือไม้ก็ได้ นะไม่ใช่ไม้มือ ก็หมายความว่าเมื่อมีความรู้ดี มีใจรักต่างๆแล้ว ก็จะต้องลงมือทำ ลงมือฝึกปฏิบัติ นะทีนี้คนเป็นยุวเกษตรกรคนเป็นลูก อยู่บ้าน ก็ได้แต่ทำงานช่วยพ่อแม่ บางทีจะทำอย่างนั้นพ่อก็ว่าแม่ก็บ่น นะไม่มีอิสระในการทำ ผมก็เลยอยากจะเสนอแนะ เนื่องในวันเด็ก แห่งชาติปีนี้ คนที่เป็นพ่อแม่ ที่มีลูกหลานเป็นเกษตรกร ก็เลยลองเรียกลูกมาบอกว่าเอ้ยลูกเอ้ย นี่ ที่หนึ่งงานเนี่ย หรือว่าจะเป็นที่ 10แปลงเนี่ย พ่อยกให้เอง ทำเป็นส่วนตัวไปก่อน แล้วก็เพาะเท่าไรปลูกเท่าไรได้เท่าไร อยากทำอะไรตามใจลูกเลย โดยไม่อยู่ภายใต้อานัตหรือความบังคับบัญชาของพ่อแม่ นะครับทำได้เท่าไรเป็นของลูกหมด เป็นการทดลองแบ่งสมบัติให้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย และฝึกให้เขาลงมือทำ เมื่อเขาทำเขาจะเห็นปัญหา และเขาจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากการปฏิบัติแล้วก็ลงมือทำเคยมีคุณยายคนหนึ่งครับ ลูกชอบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแว้นทุกเย็น วันหนึ่งเจ้าของร้าน เคมีเกษตร นะครับท่านก็แนะนำบอกเฮ้ย ซื้อผักชีไปให้มันปลูก นะเอาเขาก็ไปซื้อไป ลงทุนไปทั้งหมด800ขายผักชีได้ ลงทุนไป 1,000 ขายผักชีไปได้800คุณป้าคนนี้บอกว่ากำไร200ถ้าคนทั่วไปต้องบอกขาดทุน200นี่ก็บอกกำไร200เพราะเขาบอกว่าขายผักชี อาจจะขาดทุนไป200แต่บวกค่าน้ำมัน กับอะไรอะไรที่มันไปจับจ่ายฟุ่มเฟือยในตอนเย็นเนี่ย มันไม่ต้องจ่าย คิดแล้วกำไรอีก200และกำไรที่วัดเป็นตัวเงินในปัจจุบันไม่ได้คือความรู้และประสบการณ์ที่เด็กได้ทำ นี่เกตกมลกร กาย กายก็ร่างกายนั่นแหละครับ ก็เสมือนจะบอกกับยุวเกษตรกรทุกคนว่า นะ ว่าไง ว่า คนเป็นยุวเกษตรกร จะต้องมีสุขภาพกายแข็งแรง ร่างกายต้องแข็งแรงอันหมายถึงแข็งแรงทั้งกายทั้งจิต นะครับ อันนี้ถ้าเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงมันก็ลงมือทำงานได้เพราะป่วยมันก็ทำงานไม่ได้ไปร่ำเรียนหนังสือก็ไม่ได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น เกตก็ไม่เกิดกมลก็ไม่มีนะกรก็ทำไม่ไหวเพราะกายมันป่วยเพราะร่างกายต้องแข็งแรงแข็งแรงทั้งกายทั้งจิต เพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้ ทิดบ้วนบางประมาก็ขอส่งกำลังใจให้เด็กไทยทุกคน และขอยกคำขวัญเกตกมลกรกายให้เป็นข้อปฏิบัติ สำหรับเด็กไทยทุกคนไม่ใช่เฉพาะยุวเกษตรกรเท่านั้นนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร